สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ากับดิฉันอีแรงคอคำค่ะ รายงานข่าวสดทุกสถานการณ์ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ สวัสดีพ่อแม่สุขุสุขคนค่ะ โอ้ยอากาศบ่ปานใดค่ะมื้อนี้อากาศดีดี อยากเศร้าลำคืนมาบ้าน แต่ว่ามีงานทางหน้ารออยู่ สิสู้แฮงไหวบ่น้อใจคือมาโทษน้ำตาไหลผู้
ก็ขยะค่ะรอบเช้า
เอาเราเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเป็นผู้หญิงโอ้ยเราอยู่ในเซตผู้หญิงตายแล้วเขาเป็นผู้หญิงนี่เองบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะทุกคนค่ะเขามารุนมาเหมือนนี้สิมีผู้โชคดีบ่วันนี้จะมีคนโชคดีไหมนะคะ แม่ วันนี้แม่เป็นผู้โชคดีไหม ได้อะไร
ได้ขนม
อ่ะได้เท่าไหร่วันนี้ดูสิ
26 บาท
แม่ได้เท่าไหร่
เยอะจัง
แม่ได้7 บาท 26 บาท เลิศแม่
ขนม
ชูสิโอ้โห ไหนในมือสิแม่
ค่ากวด
ค่ากวดค่ะ วันละนี้จิตแจ่มใสค่ะ มีผู้ใดได้ทองมาเนาะมื้อนี้เนาะ
มีแต่สินปลาทะโล
ได้แบงค์ไปแล้วคนนึง
ปลาทะโล
ใคร
ไม่รู้ค่ะ
ปูได้แบงค์พันเช้านี้ที่แบงค์พันค่ะ เช้านี้ที่แบงค์พันนะคะ
หนูได้ชาวบาท
ไหนหนูได้20 บาทเหรอ
ใช่หนูได้ชาวบาทหนูแบ่งกันกับเพื่อนคนละเหรียญ
เอา
หนูได้เหรียญ
โอ้ได้ค่าน่ะได้ค่าอัน
กวดย้ำเศร้า
ค่ากวดย่ามเสาพี่น้องค่ะ ได้อีหยัง
โอ้ยเขาได้ค่าขนมค่ามาม่ากันแล้ว
ปาดบ่บ่แม่นได้เก้าอี้นี่เพิ่นให้เฮาบ่นี่
บออย่าไปเอาของเพื่อน
บ่เก้าอี้เพิ่นบ่ให้เฮาบ่นึกว่าเพิ่นให้เก้าอี้ซะดอก มีใครโชคดีคะวันนี้มีคนโชคดีไหม
ตอบตอบ
ไม่แม่ได้แล้วขนม
ข้าวเมา
ขนมใช่ไหม
ข้าวเมา
มีใครได้เยอะกว่านี้ไหม
เลยยังไม่แก่
เอาเลิศเลิศเลิศ
ก๊อฟได้27 บาทวันนี้
วันนี้เนี่ยบอกว่ามีคนได้แบงค์พันใครได้แบงค์พันวันนี้
หรอนี่หรอ
มีสิ ใครไม่รู้
ได้50คนละ50
อุ้ยเลิศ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 
ไม่มากดขยะ
อันนี้คือค่ากวดขยะค่ะเขาจะมาฟังแล้วมาเขาจะออกขยะจริงไหมฮะเขาจะมาค่ากวดพร้อม แม่โชคดีกับเขาไหมนี่
นี่ในรางวัลของคนทำดี
ได้เท่าไหร่วันเนี้ย
นะคะ50 15โอ้ย
17ค่ะแม่
เจ็ดแล้วอีก10 บาทอยู่ข้างใน
ปืด
รางวัลของคนทำดี
เลิศคุณแม่บอยมานี่ร้องเพลงให้ฟังก่อน ถ้าร้องเพลงให้ฟังให้20
อ้ายอีดีป่ะ
อีหลีอ่ะเอาเพลงแม่สิริพรเด้อ
เอาเพลงอย่าง
เอาอันปริอ้นเอาเพลงอันกอดคนนอกใจ
โอ้ย
บ่ได้โดนหลอก
แม่นบ่ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ มันเจ็บบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักหาวแม่นอยู่บ่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
สุดยอด
ไปแล้วไปแล้วอาบน้ำก่อน
จ้าจ้า แม่บอยคือคนที่อยู่กับหนูตั้งแต่อยู่รัตนศิลป์นะคะตั้งแต่ผมเป็นหมอในมีอีหยังจักอย่างเลยไปเป็นหมอลำใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีค่ะมีหนี้ จนว่ามีหนี้มีสินค่ะ อันนี้แม่นิวเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นิวร้องเพลงให้ฟังก่อนจะให้20 บาท
เพลงอย่างนอ
เอาเพลง
เดินจะเฉลิมพลด้วยค่ะ
เอาเฉลิมพลนะแม่ นี่อ่ะเอาเฉลิมพล
เพลงอะไรดี เพลงช้าเพลงเร็ว
เอาเพลงช้า
ค่ะ เอาเดี๋ยวนะ
พูดแม่พูด
ลาแล้วบ้านนา ถิ่นข้าเคยอาศัยอยู่ ลาพวกลาหมู่ ที่เคยรื่นเริงสดใส ยังมีชีวิตก็ต้องเดินต่อไป ฟ้าสางวันใหม่ อาจสดใสกว่าเก่า น้ำตาไหลนองสองมือกราบแม่ลาพ่อ
เฮ้ย
ลูกลาแล้วหนอ ขออย่าได้โศกเศร้า จงอยู่ดีนะ ยามลูกไกลบ้านเฮา ฝากแม่ธรณีเจ้า ช่วยดูแลท่านดี
เออสุดยอดแม่นิว
ขอบคุณค่ะ
เสียงดีเหมือนเดิมค่ะแม่นิวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะวงการบันเทิงมัน บ่ได้กว้างนี่แบบว่า คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นโปกโลกปักลากเป็นโปกโลกปังเลงโปกโลกกะลางค่ะพี่น้อง พอได้หัว <laughs> มายามผู้บ่าวอีกเกินแต่ละมื้อมาหาแต่ผู้ชายเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
พี่ฮู แล้วพี่ฮูได้ผมเป็นผู้ใต้
ฮะ
พี่ฮูได้ยังไงผมเป็นผู้ใต้
เอาไม่ได้ไปหรอ
ผมเป็นผู้ชาย
โอ้ยเด็กหน่อยซุ่มนี่ เป็นไงอกหักทองน้ำโมแปดจบเลยไป
กั้นน้ำตาออกมาเตือนแล้วครับ คือจังเพลงว่าล่ะครับ
บ่กันน่ะมันไห้บ่สูมื้อนี้มันไห้บ่
ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน
มันไห้บ่มื้อนี้
ถามกันเนาะ
ไห้บ่สูนี่
ตั้งใจบัดเตยอย่างดี
หน้าเวที FC ก็ตั้งตารอ ผู้ใดอย่าเป็นคนมันแดง อย่าอยู่กุดซุ่มบุนล่ะ
บัดแดงกุดตุ้มนี่บ่ ซุ่มสารคาม
กุดซุ่มสารคามอยู่ไสเดี๋ยวนี้กุดซุ่มยโสธรโอ้ยจกตาอ้ายซะเนาะมื้อนี้บ่หนาวเป็นก็จะเสื้อแขนยาวซั่นเด้ฮะ
ลงมาน้ำขึ้นห้าแปด
แล้วแต่มื้อมื้อใดอยากเป็นแม่ก็สิเอิ้นลูกหลามื้อใดอยากเป็นเอื้อยก็บักหลามื้อนี้อยากเป็นน้องนะมื้อนี้หน้าเด็ก ไปเกินเจอกันอยู่งานเด้อจ้าเด้อบ่แม่นหยังดอกปวดเหี่ยวคักเนาะบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะหยอกผู้นั้นนะหยอกผู้นี้ก็จบคลิปสดๆพี่น้องอยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ว่ามีอันข้างหน้ารออยู่สิสู้แห้งไหมบ่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบรรยากาศตอนเช้าของเราประมาณนี้นะคะ ไปพ้อกันบ้านนิลาหน่อยค่ะ เจอกันบ้านอุ๋งอิ๋งค่ะอุ๋งอิ๋งค่ะอุ๋งอิ๋งค่ะ